กราบทักทายสบายดีมิตรรักฮักแพงของกระท่อมพิณแคนนะครับผมมื้อนี้เอาอีกแล้วครับ มารายงาน บรรยากาศของจังหวัดชุมพรสู่พี่สู่น้องทุกผู้ทุกคนได้เบิ่งนะครับ บ่ได้ทำการทำงานกันดอกครับกันอยู่ในสภาพนี้นะครับ ไปไสบ่ได้เลยครับ ตกเป็นระยะเวลา5-6มื้อแล้วครับ แบบนี้แบบบ่หยุดนะครับผม ก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่หัง เวียกงานบ่ได้นะครับผม บ่ได้เวียกบ่ได้งานอิหยังนะครับ ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไปกรีดหญ้าตัด หญ้าก็บ่ได้นะครับผม อยู่สภาพนี้นะครับ แล้วก็มีลมแฮงนะครับต้นไม้ ก็ ล้มหลายต้นนะครับต้นหมากของผู้เฒ่าก็ล้ม5-6ต้นนะครับ เสาไฟฟ้าทางข้างนอกก็ ล้มว่า12ต้นนะครับ12ต้น เพิ่งแก้ไขเสร็จก็มาตกอีกก็ดับอีกแล้วไฟนะครับ อยู่สภาพนี้แหละครับ จังหวัดชุมพรนะทั่วไปในภาคใต้นะครับ ยินข่าวว่าทางประจวบก็ บ่หนักปานนี้นะครับ ประจวบบ่หนักปานนี้แต่ว่าชุมพรนี่หนักหนักมากนะครับผม ก็มีผลกระทบนะครับผมมีผลกระทบต่อต้นทุเรียนใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ารากเขาบ่ได้ ถูกแสงแดดนะครับ บ่ได้ถูกแสงแดด บ่มีการ เผาไหม้ปรุงอาหารเนาะครับ เขาก็สิเกิดโรคราโรคหยังได้ง่ายนะครับ ก็ทุกท่านครับมาเบิ่งว่า ทางภาคใต้ บ่มีหนาวครับปีนี้บ่ทันหนาวเนาะครับ ฝนแปดแดดสี่คือจั่งเพิ่นว่าอีหลีนะครับผู้เฒ่าโบราณว่า บ่เป็นจั่งซี้มา2-3ปีแล้วครับนี่มาเริ่มเป็นเหมือน สมัยแต่กี้เนาะครับผมเริ่มมาเป็นสมัยแต่กี้ แต่ก่อนก็บ่มีแบบนี้นะครับ ลมแรงนะครับสาด มาฮอดในบ้านนะครับสาดแรง ต้นหมากก็ล้มหลายต้นนะครับ ทางพุ่นก็ล้มพาด นี่ก็ล้มนะครับ พู้นทางพุ่นก็ล้มสองต้น นะครับ มันสูงเกินนะครับเพราะหมากตัวนี้ก็ปลูกตั้งแต่เข้ามาอยู่สวนใหม่ๆก็ น่าจะ30ปีแล้วนะครับ หมากแปลงนี้นะครับ30ปีแล้ว ต้นสูงแล้วต้นใหญ่แล้วนะครับ เครื่องฉีดยาไว้ก็บ่ได้ฉีดครับ ครับแห้ง เป็น ทิวเขาบนนี้บ่เห็นเขาเลยนะครับ รอบไปเลยครับ ทั่วไป ครับ อู้ย ว้าย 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 ทั้งฟ้า ทั้งฟ้าเหลื่อม ทั้งตก สาข้างหน้านั่นจนล้นนะครับ เห็นไหมครับ จนล้น ต้องจะให้เบิ่งครับ จนนะครับ จนล้นฝั่งไปเลย ล้นตลิ่งนะครับ ล้นตลิ่ง ล้นตลิ่ง ล้นคู่สานะครับ มีสามสา ล้นหมดแล้วครับ ทุเรียนสิมีปัญหาครับ ทุเรียนมีปัญหาเพราะว่ารากเขาบ่ได้นั่นนะครับ ตั้งต้นนั้นก็เริ่มสิไปแล้วครับ ต้นเริ่มสิไปแล้ว เริ่มสิไปแล้วครับ นำบรรยากาศฝนตกๆ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็พอดีได้ พอดีส่งงานส่งการให้ทางพี่ยูเพิ่นเนาะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เป็นกำลังใจเข้ามาชมคลิปให้กระท่อมพิณแคนนะครับผม ก็บ่มีหยังหลาย บ่ทันได้มีเนื้อหาสาระหยังดอก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนนะครับ เอากล้องออกไปถ่ายคลิปถ่ายหยังมาสู่สายตาพี่น้องบ่ได้นะครับ ถือกล้องไปก็เปียก บ่มีแนวติดนั่นก็ต้องส่งงานนำนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้กระท่อมพิณแคนขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับผม คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ในความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้กระท่อมพิณแคนขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่บ่ได้พลาดคลิปหรือไลฟ์ในวันต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับผม